ขอนอบน้อมแด่พระพุทธอุปัฏฐากท่านพระอานนท์ผู้มีปฏิปทาปฏิบัติอันยอดเยี่ยม ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะห้าประการ ได้แก่ เป็นพหูสูต เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีคติ เป็นผู้มีทิฏฐิ และเป็นพุทธอุปัฏฐากผู้เลิศ
ตอนที่ยี่สิบสาม พระอานนท์รับนิมนต์เข้าวัง พระธรรมประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระเจ้าปเสนทิโกศลนิมนต์พระภิกษุอย่างน้อยรูปหนึ่ง ให้มาฉันที่พระราชวังเป็นประจำ พระผู้มีพระภาคเจ้ามอบภาระให้พระอานนท์นำพระภิกษุไปฉันในพระราชวัง เมื่อพระอานนท์พร้อมด้วยพระภิกษุไปแล้ว แต่ปรากฏว่าพระราชาไม่ได้มอบหมายหน้าที่ให้ใครต้อนรับพระภิกษุ เป็นเหตุให้พระภิกษุกลับวัดพระเชตวัน จากพระไตรปิฎกฉบับมมร เล่ม สี่สิบเอ็ด ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท เล่มหนึ่ง ภาคสอง ตอนสอง หน้าสิบสามพระเจ้าปเสนทิโกศลมีความประสงค์ทูลนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระภิกษุมาฉันในพระราชวังนั้น เกิดขึ้นจากพระองค์ประทับยืนอยู่ปราสาทชั้นบน ทอดพระเนตรไปยังถนนเห็นภิกษุหลายพันรูปไปเพื่อทำภัตกิจในคฤหาสน์ของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี จุลอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นางวิสาขา นางสุปปวาสา จึงตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไปไหนกัน พวกราชบุรุษทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ภิกษุสองพันรูปไปเพื่อประโยชน์แก่ภัตตะทั้งหลายในคฤหาสน์ของอนาบิณฑิกะเศรษฐีทุกๆวัน ภิกษุห้าร้อยรูปไปคฤหาสน์ของจุลอานาบิณฑิกะเศรษฐีเป็นนิจ ของนางวิสาขาและนางสุปปวาสา ดังนี้แล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงพระประสงค์จะบำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยพระองค์เองบ้าง จึงเสด็จไปที่มหาวิหาร ทรงนิมนต์พระศาสดาพร้อมกับภิกษุพันรูป ทรงถวายทานด้วยพระหัตถ์สิ้นเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ด ถวายบังคมพระศาสดาแล้วทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์จงทรงรับภิกษาของพระองค์พร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูปเป็นนิจเถิด พระศาสดา มหาบพิตร ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมไม่รับภิกษาประจำในที่แห่งเดียว ประชาชนเป็นจำนวนมากย่อมหวังเฉพาะการมาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระราชา ถ้ากระนั้นขอพระองค์โปรดส่งภิกษุรูปหนึ่งไปประจำเถิด ในการนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ให้พระอานนท์พร้อมภิกษุเข้าไปในพระราชวังเพื่อฉันต่ออีกเจ็ดวัน แต่เนื่องด้วยพระราชาทรงลืม ไม่ได้สั่งให้เจ้าพนักงานไว้ว่า เมื่อภิกษุมาแล้วให้รับบาตรและถวายภัตเป็นเวลาเจ็ดวัน เมื่อไม่มีบุคคลใดนิมนต์ พระภิกษุก็กลับหมด แม้วันที่สอง แม้วันที่สาม ก็ไม่ได้มีใครนิมนต์เช่นเดิม มีเพียงพระอานนทเถระท่านเดียวเท่านั้น พระอานนทเถระมีบารมี การบำเพ็ญแล้วในแสนกัปสมบูรณ์ด้วยอภินิหารมีบุญมาก เมื่อจะรักษาความเลื่อมใสของตระกูล จึงได้ยับยั้งอยู่คือไม่กลับเพียงรูปเดียว การนั้นเจ้าหน้าที่ทางพระราชวังนิมนต์พระอานนท์รูปเดียวเท่านั้น แล้วอังคาส พระเจ้าปเสนทิโกศลได้เสด็จมาในเวลานั้นพอดี ทอดพระเนตรเห็น จึงถามว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายมิได้มาหรือ ทรงสดับว่า พระอานนทเถระมารูปเดียวเท่านั้นพระเจ้าข้า ทรงพิโรธภิกษุทั้งหลายว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ได้ทำการตัดขาดต่อเราเพียงเท่านี้เป็นแน่ จึงเสด็จไปสำนักพระศาสดากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จัดแจงภิกษาไว้เพื่อภิกษุห้าร้อยรูป ทราบว่าพระอานนทเถระรูปเดียวเท่านั้นมา ภิกษาที่หม่อมฉันจัดแจงแล้วตั้งอยู่อย่างนั้นนั่นเอง ภิกษุห้าร้อยรูปไม่กระทำความสำคัญในพระราชวังของหม่อมฉันเลย จักมีเหตุอะไรหนอ พระศาสดาไม่ตรัสโทษของพวกภิกษุ ตรัสว่า มหาบพิตร สาวกทั้งหลายของอาตมภาพไม่มีความคุ้นเคย เพราะไม่ได้ถูกเชื้อเชิญกับพระองค์ เพราะเหตุนั้น ภิกษุทั้งหลายจักไม่ไปแล้ว เมื่อจะทรงประกาศเหตุแห่งการไม่เข้าไปและเหตุแห่งการเข้าไปสู่ตระกูลทั้งหลาย ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้ว ตรัสพระสูตรนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้า ภิกษุยังไม่เข้าไปแล้วก็ไม่ควรเข้าไป และครั้นเข้าไปแล้ว ก็ไม่ควรนั่งใกล้ ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้าเป็นไฉน ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้าเหล่านี้คือ เขาไม่ต้อนรับด้วยความพอใจหนึ่ง ไม่อภิวาทด้วยความพอใจหนึ่ง ไม่ให้อาสนะด้วยความพอใจหนึ่ง ซ่อนของที่มีอยู่ของเขาไว้หนึ่ง เมื่อของมีอยู่มาก ก็ให้แต่น้อยหนึ่ง เมื่อมีของประณีต ก็ให้ของเศร้าหมองหนึ่ง ให้โดยไม่เคารพ ไม่ให้โดยความเคารพหนึ่ง ไม่นั่งใกล้เพื่อฟังธรรมหนึ่ง เมื่อกล่าวธรรมอยู่ เขาก็ไม่ยินดีหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์เก้าเหล่านี้แล ภิกษุยังไม่เข้าไปแล้ว ก็ไม่ควรเข้าไป และครั้นเข้าไปแล้ว ก็ไม่ควรนั่งใกล้ ดังนี้แล้ว จึงตรัสว่า มหาบพิตร สาวกของอาตมภาพ เมื่อไม่ได้ความคุ้นเคยจากสำนักของพระองค์ จึงจักไม่ไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า สาวกของอาตมาภาพแม้มีเวทนาแทบปางตาย แต่ถ้าไม่คุ้นเคย ก็จะไม่เข้าไปเหมือนกัน พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงเรื่องอดีตกาล ให้กับพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในพระนครพาราณสี พระราชาทรงพระนามว่าเกสวะ ทรงสละราชสมบัติผนวดเป็นฤาษี บุรุษห้าร้อยคนออกบวชตามพระราชานั้น ท้าวเธอได้พระนามว่าเกสวะดาบส อันหนึ่ง นายภูษามาลาของพระองค์ก็ได้ตามบวชเป็นอันเตวาสิกะนามว่ากัปปกะ อันเตวาสิกะหมายถึง ศิษย์คู่กับอาจารย์ เกสวะดาบสกับบริษัท อาศัยอยู่ในหิมวันตประเทศสิ้นแปดเดือนในฤดูฝน เพื่อต้องการเสพรสเค็มและรสเปรี้ยว ไปถึงกรุงพาราณสีแล้ว เข้าไปสู่พระนครเพื่อภิกษา ลำดับนั้น พระราชาทอดพระเนตรเห็นดาบสนั้นทรงเลื่อมใส ทรงรับปฏิญญา เพื่อประโยชน์แก่การอยู่ในสำนักของพระองค์ตลอดสี่เดือน นิมนต์ให้พักอยู่ในพระราชอุทยาน ย่อมเสด็จไปสู่ที่บำรุงพระดาบสนั้นทั้งเย็นทั้งเช้า พวกดาบสที่เหลือพักอยู่สองถึงสามวัน รำคาญด้วยเสียงอึงคนึงต่างๆ มีเสียงช้างเป็นต้น จึงกล่าวว่า ท่านอาจารย์ พวกกระผมรำคาญใจจะไปละ เกสวะ จะไปไหนกันพ่อ อันเตวาสิกะ ไปสู่หิมวันตะประเทศท่านอาจารย์ เกสวะ ในวันที่พวกเรามาทีเดียว พระเจ้าแผ่นดินทรงรับปฏิญญาเพื่อประโยชน์แก่การอยู่ในที่นี้ตลอดสี่เดือน พวกเธอจักไปเสียอย่างไรเล่าพ่อ อันเตวาสิกะ ท่านอาจารย์ไม่บอกพวกกระผมเสียก่อนแล้วจึงถวายปฏิญญา พวกกระผมไม่สามารถอยู่ในที่นี้ได้ จักอยู่ในที่ที่พอฟังความเป็นไปของท่านอาจารย์ได้ ซึ่งไม่ไกลจากที่นี้ ดังนี้ พากันไหว้พระอาจารย์แล้วหลีกไป อาจารย์คงอยู่กับอันเตวาสิกะชื่อกัปปะกะเท่านั้น พระราชาเสด็จมาสู่ที่บำรุงตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไปไหน เกสวดาบสทูลว่า มหาบพิตร พวกดาบสเหล่านั้นบอกว่า พวกกระผมรำคาญใจ ดังนี้แล้วก็ไปสู่หิมวันตะประเทศ การต่อมาไม่นานนัก แม้กัปปะกะดาบสก็รำคาญ แม้ถูกอาจารย์ห้ามอยู่บ่อยๆก็กล่าวว่าไม่อาจแล้วก็หลีกไป อันเสียงทั้งหลายมีเสียงช้างเป็นต้น เบียดเบียนแล้วแต่กัปปะกะดาบสนั้น ไม่ไปสำนักของพวกดาบสนอกนี้ คอยฟังข่าวของอาจารย์อยู่ในที่ไม่ไกลนัก ในการต่อมา เมื่ออาจารย์คิดถึงพวกอันเตวาสิกะ โรคในท้องก็เกิดขึ้น พระราชารับสั่งให้แพทย์เยียวยา โรคก็ไม่สงบได้ พระดาบสจึงทูลว่า มหาบพิตร พระองค์ทรงพระประสงค์จะให้โรคของอาตมภาพสงบหรือ พระราชา ข้าแต่ท่านผู้เจริญ หากว่าข้าพเจ้าอาจทำความผาสุกแก่ท่านเดี๋ยวนี้แหละ ดาบส มหาบพิตร หากว่าพระองค์ทรงปรารถนาความสุขแก่อาตมภาพไซ โปรดส่งอาตมภาพไปสำนักพวกอันเตวาสิกะเถิด พระราชาทรงรับว่า ดีละ ขอรับ แล้วให้ดาบสนั้นนอนบนเตียงน้อย ทรงส่งอำมาตย์ไปสี่นาย มีนารทะอำมาตย์เป็นหัวหน้า ด้วยรับสั่งว่า พวกท่านทราบข่าวของพระผู้เป็นเจ้าของเราแล้ว พึงส่งข่าวถึงเรานะ กัปปะกะอันเตวาสิกะทราบว่าอาจารย์มา ก็ทำการต้อนรับ เมื่ออาจารย์กล่าวว่า พวกนอกนี้ไปอยู่ที่ไหนกัน จึงเรียนว่า ทราบว่าอยู่ที่โน่น อันเตวาสิกะแม้เหล่านั้น ทราบว่าอาจารย์มาแล้ว ก็มาประชุมกันณที่นั้นนั่นแล ถวายน้ำร้อน ถวายพราผลแก่อาจารย์ โรคสงบแล้วในขณะนั้นเอง พระดาบสนั้นมีวรรณะประดุจทองคำ โดยสองถึงสามวันเท่านั้น ลำดับนั้น นารทะอำมาตย์ถามว่า ข้าแต่เกสวดาบสผู้มีโชคอย่างไรหนอ ท่านจึงละพระราชา ผู้เป็นจอมแห่งมนุษย์ ผู้บันดาลสมบัติน่าใคร่ทั้งสิ้นให้สำเร็จเสีย แล้วยินดีในอาสมของกัปปกะดาบส ท่านตอบว่า คำไพเราะชวนให้ลื่นลมมีอยู่ รุกขชาติเป็นที่เพลินใจมีอยู่ ดูก่อนนารทะ คำที่กัปปกะกล่าวดีแล้ว ย่อมให้เรายินดีได้ นารทะอำมาตย์ถามว่า ท่านบริโภคข้าวสุกแห่งข้าวสาลีอันเจือด้วยรสเนื้อดี ข้าวฟ่างและลูกเดือย ซึ่งหารสเค็มมิได้ จะทำให้ท่านยินดีได้อย่างไร ท่านตอบว่า ผู้คุ้นเคยกับบริโภคอาหารไม่อร่อยหรืออร่อยน้อยหรือมากในที่ใด อาหารที่บริโภคในที่นั้นก็ให้สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะว่ารสทั้งหลายมีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประมวลชาดกแล้วตรัสว่า พระราชาในครั้งนั้นได้เป็นโมคคัลลานะ นารทะอำมาตย์ได้เป็นสารีบุตร อันเตวาสิกะชื่อกัปปกะได้เป็นอานนท์ เกสวดาบสเป็นเราเอง ดังนี้แล้วตรัสว่า มหาบพิตร บัณฑิตในปางก่อนถึงเวทนาปางตาย ได้ไปสู่ที่คนมีความคุ้นเคยกันแล้ว สาวกทั้งหลายของอาตมาภาพชรอยจะไม่ได้ความคุ้นเคยในสำนักของพระองค์ หลังจากนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลต้องการที่ผูกญาติกับพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงส่งพระราชสารไปยังสำนักเจ้าศากยะเพื่อขอธิดาองค์หนึ่ง ทางศากยะวงศ์ได้ประทานธิดาคือ นางวาสภขัตติยะ ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ามหานามะกับนางทาสีชื่อนาคมณฑา ซึ่งมีวรรณจันทาน ซึ่งต่อมา นางวาสภขัตติยะได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ประสูติพระโอรสซึ่งมีนามว่าวิทูธภะ ซึ่งในภายหลัง พระเจ้าปเสนทิโกศลทราบว่าศากยวงศ์ส่งธิดาของทาสีให้แก่พระองค์ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงพิโรธ ทรงริบเครื่องราชเครื่องอิสริยาภรณ์ของพระนางวาสภขัตติยะและวิทูธภะ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า และกราบทูลว่าพระญาติของพระองค์ประทานธิดาแห่งทาสีให้กับหม่อมฉัน หม่อมฉันจึงขอริบเครื่องอิสริยาภรณ์ทั้งสอง ในการนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรม จนในท้ายสุดพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์เช่นเดิม ในสมัยต่อมา เมื่อวิทูธภะมีโอกาสกลับไปเยี่ยมพระเจ้าตาที่ศากยวงศ์ แต่ถูกดูหมิ่นว่าเป็นจัณฑาล ไม่ให้การต้อนรับที่สมควรแล้วท้ายสุดรู้ว่าเพราะเหตุตัวเองเป็นจัณฑาล จึงมีความผูกอาฆาตศากยวงศ์ ซึ่งประมาณพรรษาที่ สี่สิบห้า ยึดครองความเป็นกษัตริย์จากพระเจ้าปเสนทิโกศล นำกองทัพเข้าไปประหารศากยวงศ์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด องค์ ที่ทุ่งแดนสังหาร ปัจจุบันยังปรากฏสถานที่นี้อยู่ฝั่งประเทศเนปาล ใกล้กรุงกบิลพัสดุ์ประมาณหนึ่งกิโลเมตร